อืม ครับ อันนี้เปิ่นฮ้องว่า อันวัดร้าง
วัดร้างบ้านเหล่า
วัดร้างบ้านเหล่าเนาะตาเนาะ
เออ
อืม
บ้านเหล่า
พาเพื่อนๆเดินมา
แล้วมีคนมามาเรามาช่วยเก็บเก็บข้อมูลเหรอ
ครับ อ๋อ เป็นไผทางได้หมู่เนาะ
ที่อันนี้เทศบาลเนี่ย
เทศบาลไงอ๋อ
เออ
เปิ่นมาอำได้แล้วครับตา
มา โอ้มาได้สักสองเดือนนี่ก็ฮะหรือว่าเดือนกว่าสองเดือนสองเดือนเนาะ
อ๋อครับ โอ้ รถไฟกำลังมานะตาเนาะ
เออ
เสียงรถไฟ <laughs> รถเสียดายมันตันใช่ครับเมื่อกี้ ที่เพื่อนได้ยินก็คือเสียงรถไฟนะครับ ผ่านวัดร้าง แห่งนี้นะครับ
ทำไป
ทำเอา อืม อันนี้ตาก็เฝ้า เฝ้าเปิดห้องอย่างเหรอช่วยพัฒนาอย่างมันเนี่ยเนาะครับตาเนาะ
เออแม่นละ
อืม ครับ
อันนี้เป็นสวนของตา
อ๋อ
ทีแรกมันมีเพ่มันนะ
ครับ
แล้วตาก็ขยับแปลงถนนลงไป
อ๋อครับ
นี่
ไว้เอาไว้ให้เปิดแน่เนาะครับเนาะ
ออกไปเปิดละขยายออกไปหมดหมดแล้ว
อืม ครับ อืมตา
เพราะ ทีแรกตาก็ตาก็เป็นคนขี้กลัวเหมือนกันนะ
ปอ ครับ ครับ
เรื่องกลัวเนาะ
ครับ
เอ๊ะมันบอกให้มันมีปัญหากับภายในจิตใจ
ครับ
ก็ตาก็เลยขยับลงไป
อืม ครับ
แล้วนี่กำแพงมันมีตรงนี้
ตาอันนี้คือเป็นวัดร้างเนาะตา
วัดร้าง
ตาพอจะรู้รายละเอียดตรงนี้ก็ครับ วัดที่มาที่ไปของวัดตรงนี้ครับตา
อันนี้ไม่รู้คนนะ ก็ ที่แรกมันเป็น เป็นบ้านบ้านบ้านเรานี่นะ
ที่แรกนี่คือ
วัดบ้านเรา
อ๋อ ครับ
ตำบลป่าสัก
วัดบ้านเหล่าเนาะ
วัดวัดบ้านเราเป็นตำบลป่าสักนี่เนี่ย
อืม
นี่เหมือนหมดเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นวิหารนะ
ตะวันออกอยู่ไหนตา
เราออกตรงนี้
ทางอันแสดงว่าหน้าวัดอยู่หน้าวัดอยู่ฝั่งโน้นน่ะ
อ่า
อ๋อครับอันนี้คือเขาอยู่หลังวัดเนาะ
อยู่หลังวัดครับ
<laughs> อยู่หลังวัด
อ่า
อันนี้คือพระวิหารเนาะตาเนาะ
พระวิหาร
อืมครับเห็นมีเศษศิลาแลงตัว
อ๋อก็มีคนมาถ่ายวันวันนั้นนะกะอันก็
ครับ อืม
เนี่ยเนี่ยเศษศิลาแลงเนี่ย
นี่นี่เศษศิลาแลง
นี่
ก็เห็นประมาณสองอ่าสองก้อนแล้วนะครับ
อืม
เป็นศิลาแลงอันนี้เขาตาเขาบอกว่าเป็นพระวิหาร ในนี้ที่เขาที่ที่เขาปอหาหลักฐานได้ว่าเป็นพระวิหารมีอุโบสถอย่างเงี้ยครับตาในนี่มีก่อน
อันนี้เป็นดอนในนี่ครับ นี่นะที่แรกมันเป็น
ครับ
เป็นอันวิหารอยู่นี่เนาะ
ครับ
วิหารมันมันบอกพอใหญ่คนสมัยแต่ก่อนเนาะ
ครับผม
แล้วพอดีเพิ่นก็ มันล่างมันมันแรง
ครับ
เกี่ยวกับมันแรงมัน มัน
มันแห้งแล้ง
ภัยแล้ง
ครับ
นะแล้วก็เพิ่นก็หนีไปอยู่บ้านตุงยาวห้องบ้านหนองลมห้อง
อ๋อ อ๋อก็คืออพยพไป
เออกลับไปอยู่บ้านสักยอมห้องนี่
อืมครับ
แล้วก็ มันก็เลยล่างมาเป็นร้อยปีแล้ว
อันนี้ร้างมาร้อยกว่าปีเนาะ
อย่างร้อยกว่าปีแล้ว
อันนี้ปาอัน คนเฒ่าคนแก่สมัยแต่ก่อนเปิ้นเคยเล่าถึงที่นี่อย่างไรพ้องครับตา
พูดถึงมันแรงมันหนีแรงครับ
เปิ้นหนีแล้ง
มันหนีแรงครับ
เหมือนกับวัดวัดร้างตีปะตึงปะตึงยามมาเดียวนะ
เออนั่นแหละพร้อมๆกันเลย
พร้อมๆกันเลยยุคเดียวกันนะครับ
เออมันแรง
อืมครับ
อืมแล้วของที่มันอยู่วัดนี่นะเออวัดนี่เพิ่นก็ขนไปไว้วัดสักยอมหมดเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
อืม
ไปสังขยอมเนาะ
เนี่ย
อันนี้คือตาเตาที่เห็นนี่คืออาณาบริเวณของวัดหมดเลย
เออแม่นแล้ว
เนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับตา
เพิ่นบอกว่าที่แรกมันก็ ก็ได้หมูเนาะมีประมาณประมาณสัก
ครับ
เพิ่นว่าสี่ไร่นะ
อืม
ก็
ครับ
ตาเนี่ยเป็นคนว่าเตี่ยเพิ่นทั้งทั้งไอ้ อย่างว่าเพิ่นห้องว่าอย่างกรมศาสนาหรืออย่างเนี้ยก็ตาเนี่ยได้ไปโดยเพิ่นสำรวจพอท่านพอนี่
ครับ อ๋อครับ
ขยับออกไปหมดละที่แรกมันก็เหลือน้อยเดียวอ่ะ
อืมครับ ครับ
ขยับออกไปทางนั้นประมาณพอๆของตานี่แหละ
ครับผม
รอบนี่เลยครับฟังนี่ครับนี่ครับ
รอบเลยเลยเนาะ อืม
ขยับออก
<coughs> อันนี้คือเศษศิลาแลงที่เรา อันพบเจอที่วัดร้างอะนะครับวัดร้างบ้านเหล่า ก็แน่นอนว่าประกอบไปด้วยศิลาแลงส่วนเป็นเศษอิฐอย่างอิลาตา มันก็จะมีกองเนี้ยเนี่ยเนาะ
มันก็ต้องมีครับมันก็จะ
แต่ว่าก็คือโดนดินโดนอะไรอย่างไปหมดแล้วผุพังตามกาลเวลา
เออไม่
อืม นอกจากหลักฐานตรงที่ ตรงนี้แล้วยังมีที่ไหนบ้างครับตา
หาน่ะ
อันที่เป็นอันนี้คือวิหารเนาะ
มีทีเดียวได้ยัง
ที่เดียวเนาะที่ที่ที่เราสามารถดูว่าเป็นหลักฐานคือบ้านเราก็คือมีมีจุดนี้จุดเดียวเนาะที่เป็นเนินดินแล้วก็มีเป็นวิหารเนี่ยนะครับตาเนาะ สมัยแต่ก่อนอาจจะสร้างด้วยไม้อย่างนั้นเนาะเป็นส่วนหลักนะตา
ไม้เป็นเป็นไม้เป็นอย่างเนี้ย
อืมครับ
ไฟไหม้ไปห้องกานี่
อืมครับมันด้วยภัยแรงเนาะ อืมมีแนวกำแพงเก่าเลยตา
แนวกำแพงเก่านี่ที่ที่ที่ตา
ก็ก็คือมี
ที่แนวแต่เช้านั่น
มีดินกี่เดี๋ยวเป็นอิฐเป็นอย่างเนาะตาเนาะ
มันก็มีฮะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็มีสูญหายไปไหนหมดแล้วนะเดี๋ยวเนี่ย
มันอยู่ถมในดิน <laughs> มันจมในดิน
มันถม มันต้องถมอยู่ในดินเนี่ย
ครับ อ๋อ อันนี้ไปก็คือเป็นเป็นเป็น
เป็นบริเวณหมด
เป็นบริเวณหมดเลย
อืม
อันนี้คือเขตอาณาของวัดบ้านเหล่าตาบอกว่ามีขนาดเนื้อที่ประมาณสี่ไร่ ทางเราตอนนี้เราอยู่ทางทิศตะวันตกหรือว่าทิศ ด้านหลังของพระวิหารนะครับความจริงด้านหน้าของวัดก็อยู่เนี่ยแต่เป็นหันหน้าเข้าดอยเนาะ
แม่นละนะมันทุกสิ่งทุกอย่างต้องหันหน้าเข้าทางเหนือก็ว่าทางเหนือ
ทาง
ทางนี้ก็ว่าไปทางวันออกทางเหนืออย่างนี้
<coughs> ตะวันออกนะครับเนาะ
เนี่ยดอกยังยังเอี้ยมันของ
<coughs> อืม
กี่สมัยเราพูดเนี่ยมันยังมีอยู่เนี่ย
อย่างอย่างก็ครับตา
ดอกเนี่ยดอกเนี่ยดอกเนี่ย
อ๋อดอกนั่นนะ
เออ
อืม
อืม
ก็หลักๆแล้วก็คือวัดบ้านเหล่าเราก็จะเจอ <coughs> พวกประมาณเนี้ย อ๋อตามีศิลาแรงเนาะ
อืมครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เออ เรือไทยของว่าที่ละแรง
ขอเข้าไปดูศิลาแรงสักหน่อยนะครับ
เนี่ย
อันนี้คือน่าจะเป็น ตาเขาบอกว่าเป็นวิหารเนาะ อันนี้คือเศษอิฐ เศษอิฐเศษอิฐที่
เอออิฐมีอยู่เนาะได้แม่นเนาะ
ที่เขาครับ เป็นอิฐ ที่มีรูพุนนะครับ ขนาดไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นอันนี้คือเท่าที่เห็นนะครับนะ อิฐที่ผสมแกลบแล้วเผาอันนี้ก็คือเป็นศิลาศิลาแรงอันนี้น่าจะเป็นขอบของพระวิหาร หลักๆแล้วก็คือมีส่วนประกอบของศิลาแรงแล้วก็มีพวกอิฐ มี
อิฐเอออิฐตรงนั้น
เอ่อไม่แน่ใจว่าหินน่าจะก่อฐานจริงๆจะเป็นหินเป็นอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ เป็นเศษอิฐ เป็นเศษอิฐ ผสมแกลบ ผสมแกลบเมล็ดข้าว ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ผสมข้าวเจ้าหรือว่าข้าวอะไรเมล็ดแกลบของอะไรนะครับ แล้วก็เผาครับ หมดล้างอืม อ๋อนี่ก็คือเหลือตีตะเอียนตาเนาะเท่าที่เห็นเนาะ
เนี่ยตอนนี้เปิ้นก็ เปิ้นก็แก้วของเรา
อืมครับ
เราเป็นที่ของเปิ้นนะแล้วก็
ครับ อืม
ความจริง มามาดูก็ได้
ครับ ตรงนี้ก็ คืออันนี้คือดอยดอยดอยม่อนตอกก่อนนะ
เออนี่ดอยม่อนตอก
มันตอกมีดอยม่อนตอกจริงๆมันมีกี่มันมีกี่กี่ม่อนอะแต่
อันมีม่อนเดียวนี่กะ
อ๋ออันนี้เป็นห้อม่อนตอกเนาะ
ดอยม่อนตอก
ดอยหัวเสือนี่
อันดอยหัวเสือนั่นครับ
อ๋อ
จากนั้นไปเป็นดอยหัวเสือนะ
อ๋อ
เออ
อันนี้อันนี้ดอยม่อนตอกเนาะ
เออ
ดอยม่อนตอกมีอย่างอยู่ทางบนก่อนครับตา
ก็ แต่ก่อนนี่ก็ มันจะมีคนเฒ่าผ้าขาว
อืมครับ
เวลาวันศีลวันใน ในเวลาวันเข้าพรรษาอย่างนี้นะ
ครับ
เวลาวันพระวันอย่างนั้นเพิ่นก็ขึ้นไปอยู่บนดอยกันไป
ไปนั่งภาวนากัน
นั่งภาวนากัน แล้วดอยน้อยก็มีนี่แถมที่หนึ่งมีดอยน้อยเป็นดอยภูคำ
อ๋อ
แล้วดอยอย่างดอยดอยจ้างงูบ
ครับ
ดอยวากมันมันเป็นเนินน้อยๆอย่างนี้ละ
ครับ อ๋อมันมีชื่ออยู่นะตาตาพอจะบอกได้ก่อนเรียงมาเลยอันนี้คือดอยดอยหางดอยหัวเสือ
มีอยู่ อันนี้หัวดอยหัวเสือปุ่นเนาะพูดน่ะเป็นแนวแบบ
ดอยหัวเสือ อ๋อครับเป็นหนอยาวมันเนาะหัวมีตั้งไหน
นะ ยาวอ่ะคล้ายๆเป็นหางเสือนี่นะ
อันนี้หางเสือ
เออ
อันนี้ดอยมันตอก
อันนี้ขึ้นมาเป็นดอยมันตอก
ครับ
แล้วลายดอยมันตอกเป็นดอยแม่กุมารนะ
ครับ
เหมือนว่าอันกันนะ
แม่กุมาร
แล้วก็ เลยไปหาน้อยหนึ่งลายแต่พูดเนาะ
ครับ
เป็นดอยเรือ
ดอยเรือเนาะ
ดอยเรือ
ละครมาทางเพศเหรอ
ค่อนทางนี้เนี่ยมันจะเป็นดอย ดอยผูกคำ
ครับ
หรือดอยจ้างมู
ครับ
เออดอยจ้างมูก่อนแล้วดอยผูกคำ
อืม
แล้วก็ดอยวาก แล้วจะมีทางรถไฟผ่าน
ไปโพสเอาหนองลมบน
เลย เออเลยเลยเลยทางรถไฟผ่านเราจะเป็นดอยของอันดอยไซ
ครับ
เออ
อืม
ที่เป็นไปกูกูอรหันต์
อืมครับครับครับ
ขึ้น
อันนี้เป็นข้อมูลของชาวบ้านตาแล้วดอยพวกเนี้ยมีอย่างน่าสนใจพ่อง คือนอกจากที่คนสมัยแต่ก่อนขึ้นขึ้นไปนั่งภาวนาเนาะส่วนมากก็จะต้องเป็นอย่างนั้นเนาะตาเนาะ
อ่า มันจะเป็นมันจะเป็นเป็นแปลงเป็นคอกเป็นคอกมันเป็นจะเป็นดอยมอนไดตาก็ ที่จะลืมไปนะ
อ๋อมอน ครับ
เนี่ย
<coughs> แสดงว่าตำบลข้างบนทุกดอยเนี่ยมันจะมีโซนที่เป็น เป็นกุฏิเก่าหรือว่าอย่างเงี้ยเนาะตาเนาะ
มันมาเป็นมาเป็น
ว่าเป็น
คือเป็นแปลงเป็นแบบว่าเป็นล็อกไข่ล็อกมันเนี่ยมันมันเป็นล็อกล็อกมันคือไปเนาะ
ครับแม่แม่นใช่ละใช่ละ
ถ้ามันเป็นล็อกล็อกแล้วก็มันก็เปิ้นก็จะ มีอะไรอย่างเปิ้นก็จะไปแปลงไงแบบเพิง
เป็นเพิงภาวนา
เพิงภาวนาของเปิ้น
อ๋ออันนี้คือ
เป็นมุงสองมุงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นของคนสมัยยุคเก่าแล้วนะตาเนาะ
สมัยชุกเก่าแล้ว
เท่าที่เท่าที่ตาจำได้นี่คือ
ตอนนี้บ่หันแล้วคือบ่หันแต่เป็นคอกแต่คนเปิ้นเล่ามาทำครั้งหนึ่ง
ไม่เห็นเนาะ ครับ อันนี้คือเปิ้นเล่านี่สมัยเจนไหนละตา
โอ
เจน้ตาของตา
ปู่ย่าตายายเปิ้นเนาะ
อ๋อปู่ย่าตายายเนาะ
อืมเปิ้นเล่ามาเล่าต่อมาต่อมาก็
อืม
อู้ฟังกันไปน่ะ
ดอยดอยม่อนกุมารนี่
แม่กุมาร
แม่กุมาร
อ่าแม่กุมาร
มีความหมายอย่างไรครับตา พอตาพอฮู้ก็
ดอยแม่กุมารนี่ ตาก็มาแน่ใจ
ครับ
มาแน่ใจ
<laughs> แต่ได้ยินเปิ้นมาอ่านนะเนาะ
แล้วที่เปิ้นว่าอย่างนั้น
อืมครับครับครับดอยแม่กุมาร
ดอยเรือนี่ก็ยังบ่แน่ใจมันว่าเป็นดอยเรือได้ให้ได้อย่างไรมั้ง
ครับ ดอยม่อนตอกนี่เหรอ
ดอยมันตอกมันก็หัวเป็นดอยมันตอกมาอย่างนี้แหละ
เหมือนกันเนาะทุกชื่อนี่
อืม อืม
บอกว่ามีที่มาที่ไปอย่างใดเหมือนกันเนาะ
บ่ฮู้ที่มาที่ไป
อ๋อแต่ดอยม่อนตอก
อืม
ม่อนตอกหรือว่าม่อนตอก
ม่อนตอก
ตอกคือเหมือนกับขยอกขยอกตอกเนี่ยเนาะตอกซอกซอกแซกแซกเนี่ยนะเนาะครับเนาะ
เออตอกนี่นะแม่นแล้วแม่นแล้ว
อืมดอยม่อนตอกนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองแนบแผนที่ให้เพื่อนได้ดูตามลิงก์นะครับ
ต้นกระเจ้า
อ๋อต้นขะจาว
ต้นกระเจ้า
ขะจาวนี่เหมือนกับอ่าต้นที่ เป็นสะปวดอะ ต้นขะจาวปลูกต้นขะจาว อ๋อเหมือนกับพระธาตุลำปางหลวงอ่ะ ก็มีต้นข้าวเจ้าเหมือนกัน
แม่น เออเออ
อืม ต้นไม้ต้นนี้นี่ปกตินี่มันไม่ได้เกิดขึ้นทั่วไปก่อนตา
มันไม่เกิดขึ้นทั่วไป อันนี้นะ
มันต้องอืม
มัน
อันนี้คือต้นเก่าที่สุดแล้วมั้งก่อนตา
แม่นแล้วหรอแต่มันจะเก่าแต่มันก็เก่าเด้อมันตอนที่ตอนตายัง
ครับ
อายุสักสาวกว่าปีมันก็มีต้นน้อยน้อยมาเอี้ย
อืมครับ
นี่นะ
อืมนี่นั่นต้นข้าวเจ้า
มันมันใหญ่
อืมต้น
ต้นไม้ต้นนี้นะ
ครับ
ตาจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ตาเคยฝัน
ครับ
เคยฝันว่า ผีสางนางไม้เพิ่นอยู่บนอยู่นี่หมด
ครับ
นะ
ครับ
เพิ่นคล้ายๆอย่างมันหูหูปุนี่นะมัน
ต้นมาปก ปกปะหาสา
คล้ายๆกับว่าเป็นไอ้ตาข่ายที่เขาดักนั่นแหละตาก็บอกเคยหาจักดักในป่าในที่ว่าที่เขาเล่นหนังกันน่ะ
ใส่ ใส่ก่อน ไฮตะไคร้กะ
ไอ้ตาข่ายน่ะที่มันยกขึ้นมาน่ะอยู่บนนี่เป็นสีปุ่นน่ะ
อืม อ๋อ
เนาะ ตาก็เคารพนับถือมาตลอดเลยนี่
อ๋อต้นนี้นะต้นขะจาวเนาะตาเนาะ
อืม อืม
ผมเห็นต้นขะจาวก็จะอยู่วัดร้างแถวๆแม่สะปวดอ่ะเขาเรียกว่า หนึ่งจุดแล้วก็ที่ต้นใหญ่ๆนะครับประมาณสิบกว่าคนโอบแล้วก็วัดพระธาตุลำปางหลวงก็จะมีเรื่องราวของต้นขะจาวด้วยเช่นกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือตาตามที่ตาเขาบอกก็คือเป็นต้นที่ใหม่อยู่นะครับแต่ว่า ต้นพันธุ์อ่ะอาจจะอยู่แถวๆนี้ก่อนมาก่อนก็ได้หรือว่าอะไรไม่รู้ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ตามร่องรอยของบริเวณรอบข้างนี่ก็ยังเจอพวก ศิลาแลงอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเป็นปกติแล้วกุฏิหรือว่าอย่างเปิ้นจะ ปลูกทางเนี้ยเนาะปลูกทางเป็นห้องว่า ทิศใต้ ของพระวิหารอย่างประมาณนี้ก็ตา
แม่นอ่ะมันทางซ้าย
อันเนี้ย ส่วนมากนี่จะส่วนมากถ้ายังวัดเฮานี่เปิ้นจะแปลงโฮง
เออเป็นโค้ง
เปิ้นจะแปลงโฮงตู้เจ้า
เออ
ก็จะอยู่ก็คือประมาณเนี้ย กุฏิพระหรือว่าอาจจะมีอะไรก็คือโซนอยู่ข้างหลังๆเนี่ยนะครับ คติความเชื่อของชาวล้านนาเขาจะแบ่งโซนกันในการสร้างวัดสร้างวาว่ากุฏิ หอพระ พระวิหารอะไรต่างๆเขาจะอยู่ทางทิศไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับตอนนี้พามาดู อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่ไฟไหม้วัดสังขยอมไฟไหม้กะตา
แม่นละไฟไหม้ไฟไหม้วัดสันกยอม
อืม
ตอนนั้นนะ
ครับ
โอ้ผ้านี่เป็นเป็นไม้สักเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นพระแกะสลักจากไม้สักคนสมัยก่อนนี่เป็นแกะพระกันนะตาเนาะ
โอ้เหมือนนั่นนะนี่ไอ้ไอ้ตาก็กำลังเอาอันอันนี้มา
ศิลปกรรม
เดี๋ยวขมิ้นเอ้ยส้มปล่อยมามาถูมาเพื่อน
<laughs> ครับอ๋อเขามีส้มปล่อย พระเองคือก็ถือเป็นพระเองวันยังค่ำเนาะตาเนาะ
พระเป็นพระอยู่ถึงเพื่อนเราเป็นไฟไหม้ก็จริง
ครับ ครับ
โอ้
ก็ถือพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปไม้เก่า
เก่าแก่ที่สุดเลยนะเป็นโอ้โหเป็นสองร้อยกว่าปีแล้วมั้งเนี่ย
แต่เสียดายว่าไฟไหม้ ครับ
เราบริไฟไหม้มาเนี่ยเขาก็ย้ายมาวางไว้แถวนี้
ครับ อืมอันนี้ก็แม่นนะตาเนี่ยนี่นี่ก็แม่นหมดเลย
อันนี้ อันนี้เป็น
นี่นี่นี่
อันนี้ก็แม่น
ครับ
อ่าอันนี้ก็แม่น
พระพุทธรูปไม้สุมาเตะโอ้นี่ นะเพิ่นเอามาไว้นี่เพิ่นจ้างเอาไปไหนเพราะไว้วัดเก่าเนื้อกันนะครับเนาะ
เนาะ
ในอยู่วัดเหมือนกันนะครับเนาะอืม
อันนี้เทวรูปนี่มันก็วัดสัพยอมเนาะ
อืมครับ ตาอันนี้ปอมีเรื่องอย่างแปลกๆขึ้นตาได้ เอะใจก่อน
หน้าพิศวงอย่างเดียว
หน้าพิศวงขอสักเรื่องตา
มัน เขาก็เล่ามาปักมาเนาะ
ครับผม
ตานี่ตั้งมาอยู่นี่
ครับ
ตาก็อยู่ดีกินสบายสุขสบายมีโรคใครให้เจ็บอย่างคือว่าเปิ้นก็
ครับผมตา ข้าก็ตามมาช่วยดูแล
เปิ้นก็รักษาเฮาก็นับถือเปิ้นอย่างเอี้ย
ครับผม ครับ
มีคนเห็นว่า
ครับ
มีงู
อืมครับ
งูเห่าตัวใหญ่
ครับ
ตอนนั้น ตัวนี้ยังตัวน้อยอ่ะมันเปิ้นจะอยู่ตัวนี้
ครับ งูเห่านะตาเนาะ
เออเป็นงูเห่าตัวใหญ่อยู่
ครับครับ
แล้วตาก็ถึงบ่เคยหันเลยเขาก็เล่าเล่าต่อสืบกันมา
ครับ อืม
มันก็ อยู่นี่สุขสบายดีรับดีนอนดี
อืม อืมครับนี่นะ
มีฝันเท่าไหร่ฝันอย่าง
ครับ ก็คือฝันเห็นงู
อืมฝัน
อืม
แล้วก็ เห็นฝันเห็นพระเห็นอย่างเนี้ยพระเก่าพระแก่เปิ้นก็เป็นเป็นคล้ายๆอย่างเป็น
ครับ
บ้านล่างอย่างเงี้ยกะเป็นอยู่ที่เนี่ยเปิ้นอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
สี่ห้าตนเนี่ย ถึงพระเน้นอย่างเนี้ย
อืมครับ
อืม แล้วงูนั่นเนี่ย
ครับ
ก็เข้ามาหาตาเหมือนกัน
ครับตา
แล้วงูนั่นมันมีความสามารถจะมาทำมาทำอย่างนี้ลุงเลยเหมือนตาเลย
อืม ครับ
นะมันเป็น
ครับ อันนี้ก็คือ
หน้าพิศวงอย่างนี้
นาพิศวงเนาะ เรื่องเล่าของชาวบ้านที่นี่เพิ่นอู้ถึงที่นี่อย่างไรบ้างครับตา
มันก็ว่า
เคยมีก่อนคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเล่าให้ฟังเหมือนอันนี้
มันก็มันขังห้อง
อันนี้คือขลังเนาะ
มันขังหน่อยหนึ่งคือว่า
อืมครับ
คนเข้าไม่ดีเข้ามามากินมาอย่างเข้ามามาส่องอึ่งส่องเข่าส่องอย่างนี้นะ
อ๋อเนาะ <laughs> อืมครับ
ตายมาสองคน เขาว่ากันนี่นะ
ครับ
ตาก็ยังเพิ่นจะเยี่ยวเพิ่นเป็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 นที่อยู่นี่เป็นผีดีหมด
โมโซ ครับ
คือเป็นของตาคิดนะ
ครับ
เป็นเป็นใจผีไล่เป็นผีดีหมด
ครับ ครับ
คือว่าตานับถือเพิ่น
ครับ
มันอย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็ไปที่ไอ้ดอยไซ
อืม
มันมีหลายตีนะ
ครับ
แล้วมันมีต้นต้นสีโพต้นโพใหญ่อะนะ
อืม
มีไอ้ จะถึงบ้านหนองไส้อันตีหนึ่งนะ
อ๋อครับ
มีไอ้ไม่แก่แล้วแหละมันเพิ่นก็มันก็
ครับ
มันลงหันตีหนึ่งแต่วนไปวนมาอย่างนี้แหละ
อืม ก็คือ ตามที่คำบอกเล่าคลิปก่อนถ้าเพื่อนๆจำได้ที่บอกว่าแก้วเสด็จพระธาตุเสด็จออกจากดอยหัวเสือมามาลงที่สันขยอมแล้วก็ไปวัดพระสิงห์เชียงใหม่อันนั้นคือคำบอกเล่าของ ของที่วัดพระตึงงามแต่ว่าของตาของตาคือ
อ๋อ
คือดอยออกดอยหัวเสือมาก็จะมามาแวะที่วัดวัดบ้านเหล่าเนี่ยเนาะ
เออเออเออ
แล้วก็ไปที่ไหนครับตา
วัดดอยไซ
วัดดอยไซ
บนพระบาทดอยไซบนนู่นนะเออ
พระบาทดอยไซครับ
เออมันใช่พระบาทดอยไซเตี้ยบ่ใจนะมันเป็นที่ที่ไอ
ถ้ำผากุลา
เออเป็นถ้ำ
ครับ
เป็นห้องว่าถ้ำฤาษีถ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ำผากุลา
พระกุลาถ้ำ
อ่าผากุผากุลา
ผากุลาอะไรละ
ครับแล้วก็จะวนมาแถวๆเนี่ยเนาะเปิ้น
เดี๋ยวจะบนไปเยอะ
พระธาตุเสด็จแถวๆเนี่ยเนาะ
แถวแถวเยอะลงไปลงไปวน
เป็นที่น่าแปลกก็คือเรื่องเล่าแก้วเสด็จเนี่ยผมก็จะไปเจอที่ดอยไซต์ก็เล่าเหมือนกันตา
นะ
ก็คือดอยปก็ลงมาแอวตามบ้านเนี่ย
เออ
สักบางครั้งก็ขึ้นในบ้านเลยแก้วอ่ะ
เออเออ
ครับ แปลกไหม
แต่พยอมเนี่ยขึ้นบ่อยขนาดเลย
อืมครับ
แต่พยอมตอนหลังนี่นะ
ตอนตอนนี้เห็นก่อน
จุแล้วเพิ่น
ล่าสุดนี่เห็นล่าสุดเมื่อไหร่ที่เขาเล่ากันนะ
ตุ ตุตุที่เป็นเจ้าอาวาสเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
ครับ
คือตอนไฟไหม้น่ะ
ครับ
เพิ่นนั้น ไอ้อะไรแก้วนั่นนะ
ครับ
ออกจากห้ามไป
ครับ
แล้วหมอเหมือนเหมือนนั้นมีคนมาเห็นเนาะเพิ่นแก้วนะเวลาเพิ่น เพิ่นทำพิธีเพิ่นไอ้อย่างเรียบร้อยแล้วเพิ่นสวดท่านเพิ่นถอนเพิ่นอย่างแล้ว
ครับ ครับ
แก้วนั้นมันกลับมาแถม
อ๋อ แก้วนะกลับมาอยู่เนี่ยเนาะ
วัดสังขยอมแถม
ครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของธาตุเสด็จเนาะ เป็น อาจจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นประจำอยู่เนี่ยนะตาเนาะ
อืม เออเออเขาว่าอันเพิ่นว่าเอ๊ะตู้เจ้าตู้นั้นตู้ที่อยู่วัดนั้นนะเพิ่นว่า
อืม น่าสนใจ ครับ
เป็นหัวใจของพระเจ้านี่เนาะ
อืม ครับ เป็นน่าแปลกเนาะ
อืม
แต่มันเกี่ยวทั้งนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของพระสิงห์เลยกะตา
อืมพระสิงห์
อืมที่ตาอู้ถึงว่าเป็นพระสิงห์อะไรอย่างเรียก
พระสิงห์หนึ่ง
พระสิงห์หนึ่ง
เออทีแรกมัน
<laughs>
เก้ามันนะเพิ่นก็เล่าเล่ามาเนาะ
ครับ
เพิ่นได้มาจาก สะพานไอ้ที่ไอ้วังทองวังทองน่ะ
ปานวังตอง
วังตอง
ฝ่ายวังตองกะ
ฝ่ายวังตองนั่นน่ะ
อ๋อครับ
ไปวนย้อนไผเอาที่ไหนมามาเอาเอาออกก็มาได้
คือพระสิงห์หนึ่งเนี่ย
สิ่งหนึ่งเนี่ย
อืมครับ
แล้วมันมีเขาเพิ่นบอกมันมีสามองค์นะ
อืมครับ
แล้วมันเพิ่นก็มี คนเฒ่าตั้งเนี่ย
ครับ
เอามาไว้ที่วัดนี้
ครับ
นะ
ครับ
พอดีไฟไหม้เออพอดี เป็นวัดร้างเพิ่นก็เก็บไว้ไว้วัดสังขยอมเดี๋ยวยังมีอยู่เป็นพระประธานอยู่นั่น
ครับอืม ก็คือเป็นพระสิงห์
ไฟไหม้มันเหมือนนี่เลย
อืมเป็นพระไหม้หรือเป็นพระอย่าง
แล้วองค์ที่สอง เป็นผ้า
สำริดเป็น
ผ้าสำริด
อืม ถ้าเป็นพระสิงห์หนึ่งอะเนาะ
สิ่งหนึ่ง
แล้วก็ที่นี่ก็ไปไว้ แล้วก็มันมีสามตัวแถมสองตัวนี่มันหู้ไปไหนเนาะ
แถมตนหนึ่ง
ครับ
ไปอยู่วัด เหมือนในใจวัดตังริมปิงเนี่ยตัง
ตังหิมปิงเนาะ
ตังริมปิงนี่แหละ
ครับ
หรือจะเป็น
แล้วก็แหมตนแล้วตา
หรือจะเป็นวัดอย่างไร เป็นวัดมันสันริมปิงหมดนี้แถวนี้แหละ
อืมแต่แถวนี้เนาะ
เออ
มันมีสามองค์กะตา
เออสามองค์หรอก
แล้วแหมองค์แล้วตา
เราไปทางเหนือนี่องค์หนึ่ง
ตั้งเหนือนี่ไปตั้งข้อไหน
ก็นั่นอ่ะมัน
อันนี้คือบ่แน่ใจเนาะ แต่ได้ยินว่ามีสามองค์
มันแน่ใจ สามองค์
ก็คือการเสด็จไปมาไปมาน่าจะเป็นสามองค์เนี่ยคือไปมาหากันนะตาเนาะ คิดว่าอย่างนั้นก็
อ่า อ่า
น่าจะเนาะ อันนี้ก็คือ สันนิษฐานเดาเนาะตาเนาะ
เนาะ เรา
อืม เป็นเรื่องแปลกมากเลยนะครับ โอเค แต่ตาอู้ถึงว่าดอยอิฟคำว่าอิฟ
อืม
คำว่าอิฟก็คือเป็นดินโป่งไง
ดินโป่งดินอีเป็น
เป็นดินหรือเป็นหิน
คล้ายๆอย่างเป็นดิน เป็นดินจั่นเนี่ยอะไรมัน
อ๋อ หินชัน
แต่มันผุเป็นหินผุเนี่ย
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอาไปย่างไฟเพิ่นเอามากินกันคนแต่ก่อน
กินแก้อย่างตา
มันก็แก้อย่างโอ้มันจะอาการหิวนะกัน
<laughs> โอ้โหเนาะเป็นยาเป็นอย่างไรนะ อ๋อคนสมัยเมื่อก่อนเพิ่นก็
คนเฒ่าก่อนเนี่ยเพิ่นไปสวนไปปลูก
อ๋อ
ถั่วปลูกอย่างไรเนาะ
พวกก็กินดินเหมือนกันเนาะ
อืม
เพิ่นฮ้องว่าอิบเนาะ
ไป
อ๋ออันนี้คือที่มาที่ไปของอิบพอดีผมก็เสาะหาอยู่ว่าความหมายเอ๊ะก็เลยเข้าใจว่าเป็นดอยอิดดอยเหนื่อยเนี่ยนะอิดนี่เอ๊ะบ่ใจ
อิบ เพิ่นว่าอิบอีอ่ะ
เพิ่นว่าอิบ
เออแม่นละ
ออ่างสระอีบอยไม้อิบเนี่ย
เออเออแม่นละ
อ๋อแสดงก็คือเป็นเม็ด
อืมเพิ่นยังไปขายกันอยู่นะกาดนะ
เป็นดินเนาะ สมัยก่อนนะครับ
เออ
อ๋อเป็นอย่างไรของตาลองเล่าให้ฟังหน่อยเหรอ
เอ๊ะมันเป็นแผ่นไว้นะมันเป็นมันก็เป็นหินเป็นจ้นเป็นจ้นเป็นจ้นนี่เนี่ยเป็นบ่บ่บ่
เขาไปขายที่ไหนตา
กาดหลวงมันนะกะกาดห้องกาดหลวงกาดไอ้ที่เดี๋ยวเป็นของไอ้
อ๋อเขาเขาไปขายกาดกะ มันจะเป็นดินโป่งของมาใจเนาะ
ก็เป็นดินพวงมันก็บ่ใจมันอยู่บนดอยอ่ะ
อืมมันอยู่นะรสชาติมันเป็นอย่างไรตาเคยหู้ก่อ
มันก็หอมนะกะ
เอาปิ้งไฟแล้วหอมมาตา
เออกันเนอะกัน ตานี่อันจะไปตัวแม่ตัวนี้ก่อนนะ
ครับ
มันจะมันจะ
อันนี้มันมีนี่เนาะ
มัน
มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนหินชั้นนะตาเนาะ
มันก็มันก็จะเป็นบาง
อืม
มันเป็นบางนะ
คล้ายๆแบบนี้แต่ว่าบาง
มันมันจะเป็นบางอย่างนี้นะอันนี้สมมุตินะ
อืมมันจะบางๆครับสมมุติเนาะ
อืมแล้วมันก็ มันเป็นเปื่อยขนาดอะน่ากินแค่แค่แง่ไปอ่ะ
เอา ลำก่อน
หอม
มันหอมแต่มันลำก่อน
เออ ลำ
ต้องก็ลำอยู่กะรสชาติเป็นอย่างไรตา
มันก็หอมหอมแล้วละอันนี้ก็มันหอมนะเออมันหอมนะน่ะ
ลำ ลำนี่คือมันเค็มหรือว่ามันอย่างก่อ
มันขี่จะเค็มเค็มหน่อยหนึ่ง
ติดเค็มหน่อยๆหนึ่งมันมันก่อนตารสชาติ
มัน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 เคี้ยวผมเลย
แล้วเขากินนักก่อน
ก็แล้วแต่เขาจะกินนะกินนักกินน้อยนะก็
<laughs> อ๋อนี่คือเป็น
มันก็คล้ายๆอย่างมันจะเป็นอย่างไรเป็นหญ้าเป็นอย่างเขาไม่มองหน่อยไอ้แม่เป็น
อ่า
แต่ก่อนเพิ่นกิน
แถวๆนี่มีก่อนครับตา
เดี๋ยวมันบอก มันจะมีดอยบนมันไก่นี่
อืมก็คือจะว่าถ้า
ดอยดอยที่เพิ่นเจาะนะ เจาะทางรถไฟผ่านนั้นมันจะมันแต่ก่อนนะคนเฒ่าเปิดไปคนเฒ่าหลังกอหลังนี่เปิดไปถึงเอาอย่างคอ
อืม อืม ก็เอาไว้นะ
เอาอย่าง แล้วก็ได้มา
อ๋อแสดงว่าคนคนถ้าจากสมัยแต่ก่อนจะได้กินเนี่ยก็คือต้องไปดอย
เออเออ
ไปดอยลูกที่ตาว่าที่บนเจาะเนี่ยเนาะก็คือเส้นทางรถไฟนี่มันก่อนตา
เออ เออเออเออ
จากนี้ไปแหมไก่ก่อน
ประมาณสักสามกิโล
สามกิโลอืมมันเป็นดอยอย่างพวกนั้นจือดอย
โดยวากนะกะที่วากเจ้านะกะ
ดอยวากอ๋อดอยวากคือเขาวาก
เออ
มันจะว่าวากแปลงรถไฟมันใจกะ
เออเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันวากแต่ตีมัน
ชื่อ อ๋อชื่อ
ตีฮะนะมันไปคุดเถอะแล้วนะ
ครับ
ที่มันที่บนเราอีฟนะนะ
ครับ
มันนั่นเป็นตีว่า เป็นขยายทางรถไฟมาอะไรต่างนั้นเลยว่าง
อืม
เลย
ก็คือดอยหวากเนี่ยมันมีชื่อมันหมายความรถไฟอยู่แล้วมันก็
แม่นละแม่นละ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่ารถไฟมาแล้วก็ตั้งชื่อเป็นดอยหวากให้ไม่ใช่หรอก
แม่นละ
อืมครับ ดอยวากดอยวาก อืมน่าสนใจครับ นะก็ ขอจบไปด้วยภาพนี้ครับวันนี้พบ ได้มาพบอันนี้สมาร์เตอร์ตาชื่ออย่างก็ครับตา
ลงสิงห์ชัย
ณรงค์เนาะ อ๋อครับ
สิงห์ชัยไซยาคำ
เสียคำเนาะ ก็คือตาก็บ้านอยู่ก็อยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ดูแลนะครับพื้นที่ที่วัดร้างบ้านเหล่าเนาะตาเนาะ
บ้านเดิมตาก็อยู่สักยอมหมดนะ
สังขยอมเนาะ
แล้วอันนี้มามาดูสวนก็เลย
ดูสวนก็คือมาดูแลนี่ตัวแหละ <laughs> มันมีเป็นเป็นบุญเป็นกุศลอย่างนั้นได้มาดูแลนะตาเนาะ
ดูแลนี่ตัว
<laughs> ก็จบไปด้วยภาพนี้ครับอาณาบริเวณของวัดบ้านเหล่า วัดร้างนะครับก็พาเพื่อนๆได้มาชมบรรยากาศแต่ว่ายุคสมัยหรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาในข้อมูลอีกทีหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆก็คือพาให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้ามา เยี่ยมชมวัดร้างแห่งนี้ครับน่าจะได้รับการบูรณะแล้วก็ ซ่อมแซมแล้วก็อะไรอีกเยอะนะครับคิดว่าน่าจะเป็น คือเป็นแหล่งโบราณที่สำคัญนะครับ ไม่แพ้ที่ใดในจังหวัดลำพูนแล้วก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ตามภูเขาอะไรต่างๆเป็นที่น่าสนใจ ด้วยเช่นกันนะครับ จบไปด้วยภาพนี้ครับกับต้นขจาว ต้นนี้ครับ